สวัสดีครับวันนี้พามาชมสวนของนาโอนะครับ ปีนี้เป็นปีที่2นะครับในการใช้ผลิตภัณฑ์ของกิฟฟารีนปีที่แล้วนาโอได้ไปเกือบล้านนะครับ 900,000 กว่า ปีนี้นาโอออกดีอีกแล้ว และอยากจะบอกว่าเหมือนออกดีกว่าปีที่แล้วอีกนะครับ เห็นไหมครับ ปีที่แล้วก็ลาดเมษาปีนี้ก็เหมือนกันครับปลายเมษาเลื่อนออกมานิดนึงนะครับ แปลงนี้เคยลงรูปลงคลิปไปให้ดูอยู่เรื่อยๆนะครับ สวนของนาโออยู่ที่แถวหมู่บ้านผักกาดนะครับอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี เรามาดูกันครับว่าพัฒนาของดอกเป็นยังไง
ต้นใหญ่มากเลยเนาะ
ใช่ครับนาโอบอกว่าเพิ่งฉีดบำรุงดอกได้ครั้งที่3เองนะครับ ครั้งที่3เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นระยะเวลาก็คือประมาณเดือนนิดๆเองนะครับ เดือนนิดๆเองก็ออกมาดีแล้ว ดีมากเลย สวยงาม เดี๋ยวเรามีการแต่งดอก มีการบำรุงดอกอีกสูตรสารทางใบ4ครั้งกับต้นใหญ่ๆแบบนี้ ก็แสดงให้เห็นว่าการทำดอกโดยที่ไม่ลงดิน หรือการทำสารที่ไม่ลงดิน มันก็ไม่ใช่ปัจจัยที่สำคัญอะไรสำหรับนี้สมัยนี้แล้วนะครับ ฉีดทางใบอย่างเดียวก็ออกสวยงามจริงๆ อัตราออกของดอก ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับ ระหว่างข้างบนกับข้างล่าง ฝั่งเนี้ย สวยงามแล้วก็ ดอกนะครับ จะมีทรงที่ค่อนข้างเห็นชัดเจนแล้วว่าใบเริ่มแก่ดอกเริ่มมา แปลงนี้หลังจากสะสมอาหารเสร็จเราก็ทำตามขั้นตอนมาหมดเลย พูดกันง่าย ๆว่า ขั้นตอนแรกคือ 1 แต่งกิ่งเรียบร้อย แล้วก็บำรุงใบนะครับบำรุงใบยอด 1บำรุงใบยอด 2 สะสมอาหาร แล้วก็สูตรสารทั้งหมด 4 ครั้งหลังจากนั้นเปิดตาดอก ก็ใช้ 15 2 17 บวกเจอร์มิเนต ประมาณ 3 รอบเราใช้สูตรนี้ครับ แต่อัตราส่วนก็ปรับเปลี่ยนไป ถ้าฝนมาเยอะเราก็ปรับลดลงมานะครับ เมื่อกี้มีเสียง <laughs> สมุนเดินมา เราเลยมาดูหน่อยนะครับ ว่าข้างในเป็นยังไงตามผมมาเลยตามมาเลย
ส่วนนาโอนี่มีหมาประมาณ10กว่าตัวเนาะ
นะครับ แต่ตอนนี้ครับเราก็ยังงงอยู่ว่าหมายังไม่มานะครับ
หมาไปไหนหมด
สวยงามฮะ
ต้นใหญ่มากๆเลยนะ
ต้นใหญ่ครับต้นใหญ่
เพราะฉะนั้นใครกังวลว่าถ้าเป็นต้นใหญ่ๆแล้ว ไม่มั่นใจว่าฉีดทางใบอย่างเดียวจะออกไหมอะไรเงี้ยอยากให้มั่นใจเนาะ
ครับ ครับมั่นใจได้เลย
เพราะหลายๆสวนจะบอกว่าไม่มั่นใจอะไรเงี้ยค่ะ
เดินตามมานุษย์
คืออ อกเสมอดีด้วยนะคะ
โอ้โห ตอนนี้ก็มาหมดแล้วนะครับ ก็คือดูที่ข้างบนเห็นไหม พาดูลำไยต้นใหญ่ๆนะครับ ว่าต้นใหญ่ขนาดไหนนะครับ แล้วก็สามารถฉีดทางใบแล้วก็ออก ปกติเลยนะฮะข้างบนนี่ออกหมดเลยนะครับ ข้างบนออกหมดเลย นี่ก็เห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้ว คือตอนนี้ พูดกันตรงๆเลยว่ามันก็ยังไม่ชัดระหว่างสีใบกับสีดอกนะ
ใช่ใช่
มันมองไม่ค่อยชัดเพราะยังไม่บานแต่ดอกนี่ยาวประมาณคืบหนึ่งแล้ว
ค่ะด้วยแสงแดดด้วยใบสีใบกับ
ใช่ครับ
เนี่ยค่ะ
แล้วข้อดีนะครับของการที่ไม่ต้องฉีดลงดินก็คือเราก็ไม่ต้องทำโคนอะไรมากใช่ไหมนุช
ใช่จ้ะ
นะครับ ไม่ต้องทำโคนมากเลย นะโอบอกเขาบอกว่าออกประมาณ 100% นะฮะที่ออกมาข้างบนยาวสวยมากเลย เดินมุมนี้ไหม
จ้ะ
คือเราอะพยายามเดินยังไงก็ได้ไม่ให้ เจ้าถิ่นที่เนี่ยครับเขารู้
ระหว่างถ่ายเราก็ระแวดระวังไปด้วย
ใช่ครับ เฮ้ยแต่แปลกมากเลยปกติ
ฮะ
มีหมาประมาณเป็น10อะครับ
ไม่ใช่กำลังถอยหลังอยู่แบบเตรียมบุกอะไรเงี้ย
เดี๋ยวทะลุทางนี้แล้วกัน
จ้ะแล้วสวนน้าเตียนมากนะสวนน้าโอ
ครับเตียนมากเลย ดูต้นนี้ใหญ่นะนุชเห็นไหม ต้นนี้แผ่เลยเนาะ
จ้ะ
แผ่เลย นะเขาใช้ระบบการค้ำลำไยแบบใช้ลวดเลยนะครับ
จ้ะ
นี่นุชใช้ลวดเลยใครดูเป็นแบบอย่างได้นะครับนี่ใช้ลวดขึงนะครับกับยางรถ
แล้วก็ใช้
ใช่
เสาเป็นไม้ไผ่ลำใหญ่นะคะไว้ตรงกลางเพื่อที่จะ ดึงเป็นแกนกลางแล้วก็ดึงไปตามกิ่งนะคะ
ครับตามมาเลยคลิปนี้ดูกันยาวๆเลยฮะ โอ้โหฝั่งนี้ก็สวยครับ ขอถ่ายรูปด้วย นี่ เมื่อก่อนดูครับเป็นเขตทหารแน่เลยนุชดูดิ มี นั่นไงได้แล้วได้ยินแล้วครับ
อุ้ย อ้ายหมามา
มาแล้วมาแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
มาแล้ว
เราสู้สิเรา ชื่อลำไยเหรอ
อนุชปะ
ค่ะเพราะว่าหมามีเยอะกว่าเราแล้วมีสองคน
เฮ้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 
หมามี10 กว่าตัว โอ้โหมาจากทุกทิศทางอะดูดิ
ไปครับเราคงต้องไปแล้วฮะ
ไม่หรอก
มาแล้ว อุตส่าห์เดินมาเงียบๆนะ <laughs> ตอนแรกว่าจะพาไปดูมุมนู้นนะครับก็คงจะต้องไปก่อนแหละ <laughs> ไปมุมนู้นได้ไหม
เออไม่เป็นไรเรามาดี
ใช่ครับ
ใช่
มุมนี้งดงามมากๆเลยนะครับ มุมนี้นะเขาก็ตัดต้นออกนะครับแล้วก็มีการลงบ่อบาดาลไปแล้วก็มีโซลาร์เซลล์เพื่อดูดน้ำมานะครับแล้วก็เห็นไหมครับดอก ออกมาหมดเลยทุกยอดเลยสวยงามมุมนี้เคยถ่ายอยู่ปีที่แล้วนะครับถ้าดูย้อนคลิปกลับไปก็จะเห็นอยู่เรื่อยๆนะครับมุมนี้เหมือนกันนุชปีที่แล้วถ่ายตอนดอกบานเนาะ
จ้ะใช่
ใช่ครับออกดีมากๆเลยน่าจะพูด
ปีที่เราก็ดกเนาะออกดีมากดก
ใช่ครับออกดี
จ้ะ
ออกดี
ปีนี้ก็ออกอีก
ใช่ครับ ออกดีจริงๆฮะ นู่นนะครับของน้าก็ติดแดนเลย
จ้ะ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปไปด้วยแล้วกัน
สวยจริงๆอ่ะ
สวยงามครับ โอเคนะครับ
ออกหมดเลยน้าบอกออกหมดทุกต้นเลยนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีตอนดอกบานว่าเป็นยังไงมันจะสวยขนาดไหนตอนนี้เดี๋ยวลาไปก่อนนะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามชมช่องทางของเรานะครับทุกๆช่องทางเลย เราก็ ลาไปก่อนกับบรรยากาศของสวนนาโอนะครับแล้วถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากใช้ผลิตภัณฑ์ของเราหรือสูตรของเรา รีบติดต่อมาเลยครับ ไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ